สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเที่ยวในเมืองนะคะ มื้อนี้จะมาเบิ่งร้านคู่แข่งค่ะ <laughs> คนจีนค่ะมาเปิดร้านนั้นขายของ อาหารนั่นเอเชียเนาะค่ะ ก็เลย ให้เบิ่งทางหลังค่ะให้เบิ่งทางหลัง เปิดซะหรูเลยค่ะแต่ของจ๋ามันเป็นนั่นขายนำตลาดสดเนาะค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าเขาสิอยู่โดนบ่ค่ะเดี๋ยวจะพาย่างอ้อมเมืองเด้อค่ะ พาย่างเล่นในเมืองเนาะค่ะ โอ้รถสปอร์ตพี่น้องจ้าสวยคักสีฟ้าถูกใจคักกับพี่น้อง
Voyez, t'as fait ta photo, il y a du monde.
เนาะ ปาเปเซน
Mais c'est bon.
ไปค่ะย่างเที่ยวเขากำลังประดับไฟยามมื้อคืนค่อยงามค่ะยามมื้อวันก็ปกติเนาะค่ะ จะสิเอาโบรชัวร์ไปฝากหมู่ค่ะ เอาโบรชัวร์ไปฝากหมู่ไว้ ของร้านไทยชาโดค่ะโอ๊ย ค่ะ เฮ็ดโบรชัวร์ไว้ย่างค่ะย่างย่างย่าง อันนี้ก็ร้านขายพวก นาฬิกา แหวนสร้อยอิหยังประมาณจั่งซี้ค่ะ ถัดไปก็สิเป็นพวกโนซิเบค่ะ อ๋อลด 40% ลด 40% จ้ะ จะซื้อไว้เบิดแล้วค่ะ พาไปเบิ่งพาไปเบิ่ง
J'ai remarqué, là. Qui c'est la folle? Bonjour. Qui c'est la folle qui photographie la rue? C'est pas ça.
อันนี้เนี่ย ยามมื้อคืนค่อยงามค่ะพี่น้อง
Tu vois, moi je connais pas.
สัตว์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  เบิ่งค่ะ กวางยักษ์ <laughs> หมีก็มีค่ะพี่น้อง ยามมื้อคืนแฮ่งสิงามค่ะอันนี้ยามมื้อวันเนาะค่ะ ก็เลยบ่ค่อยงามปานใดนะคะ อ๋อ non pas du tout โอ้ฝรั่งอยากออกกล้องพี่น้อง <laughs> อาเปลินัวเหรอย่างต่อค่ะพี่น้องย่างต่อ พาไปเบิ่งเขาเจ้าจัดเต็นท์เขาเอิ้นหยังค่ะจัดเต็นท์โนเอ็นไหมคะ จัดเต็นท์คริสต์มาสค่ะอยู่หน้าอำเภอค่ะ ไปเบิ่งต้นคริสต์มาสใหญ่ค่ะพี่น้อง เดินต่อเดินต่อช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีคนย่างปานใดเนาะค่ะ รู้ๆกันค่ะ เสื้อผ้ากำลังลด โอ๊ย อันนั้นลด 50% ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบางเทื่อมันมีร้านหนึ่งค่ะ บอกว่าลด 50% พอจ๋าเข้าไปเบิ่งราคาแล้วพี่น้องจ๋า 1,000 ยูโรค่ะ <laughs> กระโปรงตัวเดียว 1,000 ยูโรค่ะพี่น้อง <chuckles> บ่ไหวจะเคลียร์ค่ะ <chuckles> ดีใจว่าเขาลด 50% ฟ้าวย่างเข้าไปค่ะ บัดพอไปแล้วอิหยังค่ะ ราคาอยู่ 1,000 ขึ้น <laughs> ถอยย่างๆค่ะ อันสาวบ้านๆบ่กล้าซื้อดอกค่ะ อันนี้ก็ลด 30% ค่ะ ก็เป็นเสื้อผ้าทั่วๆไปเนาะค่ะ คือห้างบ้านเรานี่ค่ะ เห็นบ่คะต้นคริสต์มาสยามมื้อคืนงามค่ะพี่น้อง แต่อยากให้มาเบิ่งยามมื้อคืนยามมื้อคืนจะก็หนาวเนาะค่ะจะบ่อยากออกมา <laughs> เห็นรถจี๊ปน้อยบ่ค่ะ เอ้ารถคันนี้มาบัง สวยค่ะ อ๋อมื้อนี้มีแต่รถคันสีสวยๆ สีฟ้าค่ะ ย่างต่อย่างต่อค่ะย่างต่อ วินหัวบ่น้อค่ะ พยายามหั้นบ่ให้กล้องสั่นเดะค่ะ <chuckles> อ๋อเห็นแล้วค่ะ เขาเจ้าจัดงาน หมู่บ้าน เจ้าก็เอาอันโบรชัวร์มาฝากข้อยเป็นหยังข้อยสิแจกให้เพิ่นว่าเนาะค่ะ จากก็เลย ทันได้เปิดไปบุนี่นะ พาเบิ่งพาเบิ่งค่ะ ร้านเบเกอรี่ค่ะ ขนมปัง มีซุอย่างค่ะพี่น้อง โอ้ เค้ก
Est-ce que j'achète du pain pour ces jours-ci?
เค้กเค้ก เค้กเค้ก Comme tu veux.
Je vais voir ça, on va déjà aller voir là. Ça va être ça dans le parking.
อันนี้ อันปกติมันจะมี
Ah bah il est là le bazar là.
รถไฟให้เด็กน้อยขี่ค่ะ โอ้ ยามมื้อคืนงามคักค่ะ
Elle est où là?
Je ne sais pas entrer où.
Parce qu'ils ont fait un sens avec des flèches, t'as vu parfait là.
งามบ่ค่ะ โอ๊ย อันนี้ทางเข้าค่ะ ย่างหาร้านหมู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ยามมื้อคืนแฮ่งสิงามค่ะ จะมีโอกาสจะสิพาย่างมาเบิ่งยามมื้อคืนเด้อค่ะ อันนี้เบิ่งยามมื้อวันก่อนเด้อค่ะ อันนี้คือ ต้นคริสต์มาสยักษ์ค่ะ ท่วมอำเภอเลยค่ะ ที่ว่าการอำเภอของเขาเจ้าเนาะค่ะ แห่งเมืองแซงดิเซียนะคะ ยามมื้อคืนงามค่ะ เขาเจ้าประดับไฟ อันนี้คือตลาด อันคริสต์มาสค่ะ
Elle est où là?
อ้อ พี่น้องมีแต่ของสวยๆค่ะ โอ้ แดดส่อง อันนี้จะเป็นพวกกำไลต่างหูต่างๆเนาะค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ อดเด้อ อดเด้อใจ <laughs> อันนี้ก็ขายคือกันค่ะ อ้าย พวกหมาตัวนั้นตารักบ่ค่ะพี่น้อง โอ๊ย สนใจหมาค่ะ น่ารักมาก เห็นบ่น้อค่ะ แสงแดดเข้าตาจะบ่เห็น เครื่องประดับค่ะ เอ้า หมู่จ๋ามันไปไสล่ะ สิเห็นบ่คะมื้อนี้ อันนี้ตลาดคริสต์มาสเนาะค่ะ เขาเจ้าสิขายพวกของกินก็มีค่ะพี่น้อง บักถั่วอบ ร้านหมู่อยู่ไสน้อค่ะ ย่างหาย่างหา โอ๊ย พี่น้องจะเห็นกระเป๋าสวย เบิ่งนาฬิกาเขาเจ้าเฮ็ดจากไม้ค่ะ
Des montres en bois de buis qui ne marchent qu'au jour des rameaux.
เห็นบ่ค่ะ สวยสวยค่ะ นาฬิกาเฮ็ดจากไม้ค่ะ Bamboo ว่าซั้นเนาะค่ะ Bamboo เนาะ อังกฤษ ฝรั่งเศส Bamboo ค่ะ เขาเจ้าประดับงามค่ะ โอ๊ย ยามมื้อคืนแต่สิพามาย่างดอกค่ะ อันหนาวค่ะ หนาว 1 องศาค่ะพี่น้อง จะหาร้าน อ๋อ เห็นแล้วค่ะ มีแต่ของสวยๆค่ะพี่น้อง เป็นสร้อยของประดับของมักจ้าเลยค่ะ อันนี้คือร้านหมู่จ๋าค่ะ
Tiens,
Salut ça va toi?
Oui, bah si, j'avais vu un peu.
voilà.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
Avec les masques, je me dis, ah,
อันนี้เพิ่น ขายอันของประดับเนาะค่ะ
bien sûr.
เป็นเครื่องหอมก็มีค่ะ
Voilà, j'ai le soleil, alors du coup, je jongle avec les produits. Vous allez bien? Ça va?
Oui oui
Ouais.
เดี๋ยวเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งเว้ากับหมู่แป๊บหนึ่ง ค่ะ
Bon, les marrons, là, j'en prenais tout.
อันนี้กระเป๋า เฮ็ดจากไม้เนาะค่ะ
Allez, on va au Promocash, dépêchons-nous.
ไม้หยังบุค่ะ ไม้โอ๊กหรือ ไม้หยังบุค่ะเพิ่นเอิ้น
À quelle heure qui ferme le Promocash?
Non, je ne crois pas. Il ne ferme pas, je crois. ค่ะ มื้อนี้จะ ก็พาย่างเลาะตลาด
Oui, bah si, il ferme. On a 14 heures, c'est bon.
อันคริสต์มาสค่ะ ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจะสิไปซื้อของต่อค่ะพี่น้อง เวลากระชั้นชิดค่ะ แล้วมาพ้อกันใหม่ค่ะ ถ้ามีโอกาสจะสิพามาเที่ยวยามมื้อคืนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้จ๋าไทยชาดอแหน่เด้อค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่เด้อค่ะ สุมไฟ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง love love ค่ะ love love ทุกคนเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสใกล้แล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย